ไอจี <laughs> สวัสดีค่ะ ช่องหนูไอจีกับคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นช่องใหม่เด้อค่ะเด้อ ช่องเก่าของเราชื่อ ไอ จี คิว หนู ไอ จี กับคุณแม่ เราจะใช้สื่อสารกันคือสื่อสารในเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษด้วยตนเอง เราฝึกทุกที่ทุกเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน อืม แต่ว่าเราก็เป็นเพจเล็กๆที่ทำขึ้นมาเล็กๆ แต่ว่าก็ไม่รู้อีท่าไหนอย่างไร มิจฉาชีพได้แฮ็กเอาไปใช้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ก็จะมีคลิปใหม่โพสต์ขึ้นมาทุกวันทุกวัน แต่ให้รู้ไว้ว่าอันนั้นไม่ใช่หนูไอจีกับคุณแม่อีกต่อไปนะคะ โปรดอย่าหลงเชื่อข้อความหรือคลิปใดๆทั้งสิ้น เพราะนั่นคือมิจฉาชีพ แล้วเขาแฮ็กไปแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนรูปนะคะ อืม ตอนนี้คุณแม่กับหนูไอจีก็มีทำเพจขึ้นมาใหม่ เราเสียดายมากเพราะว่ามันเป็นสตอรี่ของเราสองแม่ลูก ถึงจะไม่มีใครติดตามเรา แต่ว่าเราก็ทำมาเพื่อเป็นสตอรี่ของตนเอง เนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นขึ้นอันเนี้ยนะคะ หนูไอจีกับคุณแม่เนี่ย โปรไฟล์ที่มิจฉาชีพเขายังใช้อยู่ ก็คือรูปเราสองคน แล้วก็มียอดผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆ แต่อันเนี้ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองห้าหกหก ที่ผ่านมา คนที่โพสต์คือมิจฉาชีพนะคะ อย่าได้หลงเชื่อข้อความใดๆเป็นอันขาดเนาะ เราหนูไอจีกับคุณแม่ทำช่องใหม่ เราก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ประจำวันของเรา ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตนเองจ้ะ ฝึกแบบงูๆปลาๆ เพราะว่าอีแม่ก็บ่ได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะ จบมหกมาไกลแหลกออกคือกัน ได้เรียนภาษาอังกฤษท่อง เอ บี ซี ตั้งแต่อยู่ปห้า ออกเสียงก็บ่ถูก <laughs> เรียนมาตั้งหลายปี จำบ่ได้ เพราะบ่เคยมีโอกาสได้ใช้ พอมีหนูไอจีขึ้นมาก็เลย ฝึกเว้ากับหนูไอจี ฝึกกัน หนูไอจีก็ฝึกออกเสียงผ่านทางโลกออนไลน์คือกัน หนูไอจีนี่เรียนด้วยตนเอง อีหลี เรียน เอ่อ ผ่านโลกออนไลน์ เรียนรู้ด้วยตนเองบนโลกออนไลน์อีดี เออ แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะพี่น้องเออ โลกออนไลน์ถ้าให้ลูกเบิ่งผู้เดียวเบิ่งเนี่ย มันก็จะบ่ มันก็จะบ่ดี ที่สำคัญคือพ่อกับแม่ก็สิต้องสอดส่องดูแลเขานำนะคะ ว่าเขาเล่นแล้วเขาเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะ อืม เออ บอกมาแล้วก็เสียดายเพจบ่เป็นหยังค่ะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมดีเสมอสิมานั่งให้คำควร โอ้ยหวนคิดถึงวันเก่ามันก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องมีสติ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้ อะไรก็ตามที่มันจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องไม่ล้มเลิกที่จะทำ แต่ถ้าคุณล้มเลิกมันแน่นอนละ มันบ่มีทางที่สำเร็จหรอกพี่น้อง อีหลี เอาแค่คิดแล้วมันก็บ่สำเร็จแล้วเนาะ มันสิลงมือทำได้จั่งใด ให้คิดแล้วก็ต้องลงมือทำ ทำไม่สำเร็จก็คือประสบการณ์ แล้วก็เริ่มใหม่ ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ดแล้วมันบ่ผิดพลาดแน่นอน เฮาบ่มีประสบการณ์แน่นอน อีหยังก็ตามพี่น้องอีหลี แม้กระทั่งเรื่องการเรียน เรียนบ่เก่ง ข้อยเรียนอยู่หลังห้องก็เปรียบเทียบกับหมู่นี่ เรียนไปแข่งระดับจังหวัดอุ้ยเก่งหลาย แต่ว่าสิ่งที่ข้อยบ่หยุดเฮ็ดคืออิหยังข้อยเรียนบ่เก่งเดะ แต่ว่าข้อยบ่หยุดที่จะเรียน ข้อยให้โอกาสเจ้าของที่จะเรียน เออเรียนไปเรียนมาเอ้า จบปริญญาตรีแล้วเพราะว่าโอ้ยอยากเรียนต่อเด้เอาเรียนไปเรียนมาแบบเอ้าพอจบปริญญาโทแล้วว่าซั่นผู้เพิ่นเรียนเก่ง เพิ่นบ่เรียนเพิ่นเลือกเรียนจบแค่มหกเพิ่นก็ไปทำงาน จบแค่มสามเพิ่นก็ไปทำงาน เห็นบ่อะไรที่เราอาจจะไม่เก่งแต่เราลงมือทำแล้วทำแล้วก็มีความพยายามที่จะทำมันทุกวัน แน่ๆสิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์ในสิ่งที่เราทำแน่นอน เออหนูไอจีกับคุณแม่จะไปลงอะไรนะคะ ลงอะไรนะ ลงคอร์สอะไรนะกับป้อมมุกอ่ะอ่านหนังสือโครงการของ ซี เอ็ด ป้อมมุกให้อะไรนะ อ่านหนังสือวันละสิบนาทีภายในระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน เดี๋ยวเราจะต้องไปลงลงแล้วแหละ อืม แล้วเราก็จะทำคลิปอ่านหนังสือวันละสิบนาทีเนาะว่าคุณแม่กับหนูไอจีจะได้ประโยชน์จากโครงการของครอบครัว ซี เอ็ด อย่างไรบ้าง โอเคค่ะอากาศในกรุงเทพต่อค่ะบัดนี้ อันนี้กำลังกลับมื้อนี้มาเลาะในเมืองอยู่มื้อนี้ เอ้ยคอนโด เนี่ยวงเนี่ยนี่คอนโดมันบ่แม่นคอนโดเรือเป็นบ้านคนรวยเพิ่นสร้างอยู่วะเนี่ยเห็นแล้วสงสัยเพราะว่ามันบ่มีอิหยังครึกครื้นเลยแต่ว่า มันเหมือน หม่องให้พัก ซื่อๆนี่นะ อันนี้ เส้นสุขุมวิทขาออก ในเมืองเนี่ยจักหน่อย ในเมืองเนี่ยบ่รู้จักหน่อยเลยเนี่ย นี่นี่นะนี่ตึกนี้งาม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  ตึกนี้ มันเหมือนเป็นมันก็บ่ได้ขึ้นชื่อเลขที่อิหยัง
นี่
มันชื่ออะไร
Land for sale
Land for sale ขายที่ดินแปลงนี้
อืม
Showing ass.
ขายที่ดินแปลงนี้พร้อมกับบะโอ้โห พร้อมกับตึกนี้เหรอสงสัยเราจะต้องมาซื้ออยู่กันแล้วเหรอพี่น้องเอ้ย
อืม ขายควายจักร้อยตัวนะ
<laughs> ฝันนี่เลยอ้าวบอกแล้วว่า คนเรามันต้องมีฝัน คนเรามันก็อยู่ได้ด้วยฝันนี่แหละดอก เอ้า มือนี้เลขออกตัวละพี่น้องบานนี่เฮ้อ ซื้อตัวใดละบัดนี้โอ้ย ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้เลขออกก็ขอให้ร่ำให้รวยเฮาต้องชิดซ้ายเฮาต้องเลี้ยวขวานี่โอเคเอาเข้าซ้ายโอเค โอเค โอ้ยลืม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  ไปหนึ่งหันนี่ก็บ่พอแม่ค้าขายลอตเตอรี่เลยงวดนี้สิซื้อซื้ออย่างนี้ซื้อวันเกิดหนูไอจีดีกว่าว่ะ เออ โอ้ อืม โอ้ ไปแล้วจ้ะเนาะ รถติด ไปแล้วจ้ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้คุณแม่กับหนูไอจีนี่เด้อค่ะในช่องใหม่ของหนูไอจีกับคุณแม่อันทายบรรยากาศกรุงเทพให้เบิ่ง เออ พี่จี don't forget หน่อยค่ะลูก Hey.
I can't. I'm playing the game.
What are you doing?
Playing game.
Playing a game?
I wanna jump in the mud.
What a game? What is game?
I wanna jump in the mud.
อ๋อแปลว่าอีหยังละแปลอีแม่ฟังนำแน่
ฉันอยากกระโดดอยู่บนโคลน
เอาเดี๋ยวกระโดด เอากระโดดกระโดดไปเอาไฟแดงนี้ละค่ะ ไปละค่ะ นะคะโอ้ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อ่านอย่าลืมนะคะช่องเก่าเนี่ย ไอ จี คิว โน ไอ จี กับคุณแม่นั่นค่ะคือเป็นมิจฉาชีพโพสต์เด้อค่ะเด้ออย่าสิได้เป็นหลงเชื่อข้อความใดๆทั้งสิ้น
Time to go.
บ่